ไปเมื่อคืนไข่เลยเมื่อคืนขี้ห้อนดีขึ้นพาไป
เอาเป็นอย่างล่ะ
ไข่
เป็นอย่างจังว่ามาเอายาอยู่พี่พี่ก๊อฟมันมียาดี
ถ่าย MV ไป โอ้ย
ไข่ใจไข่ใจ
ไข่ใจก็ไข่ใจ
เอาผู้ใดเป็นเฮ็ดอย่างเพื่อกันได้ไข่ใจฮะเนี่ย
อยากอันนี้อยากให้อันผู้สาวดูแลที่ซื้อดอก้
โอ วาซานเออ
มานางสไปเขาถนัดยืนป่ะ
แม่นเหรอ สวัสดีครับ
แล้วพี่ก๊อฟนางมันจะสูง
1,800 คนครับตอนนี้
พี่ก๊อฟนางมันจะสูงเดี๋ยวมันยืนเอา
แชร์ให้ด้วยนะครับกับ
มาฉันจะนางกลางฉันจะนางกลางฉันจะเป็นกลางขวางข้อให้ดอกฉันจะเป็นกลางขวางข้อให้ดอก
นั่นล่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับแบรนด์โซชูนะคะโซซูโซชูถ้า
เนี่ย วันนี้ เจอ CEO สวยอีกแล้วเห็นไหม
ซีโอสวยตลอดเลยแต่วันนี้
สวยตลอดกาลค่ะ
สวยเป็นพิเศษได้มั้นี่
ค่ะสวยเป็นพิเศษค่ะตะกร้าที่ราคาดีที่สุดนะคะที่พี่ก๊อฟให้อยู่ที่ตะกร้าที่1นะคะมีแค่700ตะกร้าเท่านั้นใครกดทันเอาไปเลยค่ะแค่750ตะกร้าของอาญา
ทุกคนหนูสิบอกว่า
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก
หนูสิบอกอันนึงเด้อแมนหนูสิบอกเดี๋ยวหนูบอกก่อนว่า
คุ้มแหง คนที่กดนี่ก็ยังบ่ฮู้
แมน
กดไปที่นี่
อย่าเฝ้าใจเย็นๆเฮาฟังไปทีละสเต็ปทุกคนฟังเด้อหนูสิบอกว่าโซชูเนี่ยบางคน รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นครีมอย่างทุกคนรู้ไหมว่าเป็นครีมทาผิวเนี่ยใครเป็นพรีเซนเตอร์
รู้ไหม
ใครเป็นพรีเซนเตอร์เขาอยู่มา10 ปีอยู่มา10 ปีใครเป็นพรีเซนเตอร์คะ ตัวนี้
ตัวนี้ต้องเป็นของเรา
ยังไงทุกคนก็รู้ยังไงทุกคนก็รู้ถ้าเป็นแฟนคลับลูกทุ่งถ้าเป็นแฟนคลับอินดี้ต้องรู้ว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นไผ ทุกคนเราอ่าน
เน็ตกาแฟ
ใช่ในกาแฟรุ่นเดียวกันก็หนูว่านาซีรุ่นเดียวกันหรือบอก็เป็น
ค่ะ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นน้อง ที่บอก
25
น้องประมาณไม่กี่เดือน
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันเกิดน่าจะเกิด40เหมือนกันนะคะเนสกาแฟเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ค่ะเห็นไหมทุกคนรู้หมดเลยเพราะว่า
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
แบรนด์เราแบรนด์คือดังมากๆทุกคนโซชูอยู่มาเป็น10 ปีหนูจะเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟัง
ครูเต้ย ครูเต้ย
คุณเต้ยก็ใช่
ครูเตยกับแมน
เหรอ
ครูเตยกับแมนคือ
ร้องเพลงใครเนาอะ
อารมณ์รู้จักแต่เพลงไข่เนาแม่บอ
หูหูเพลงหู
ไข่เนาดีดังอยู่ลาวแม่บอก
ลองมึง
แมน
ลองได้บอลองวางเดี๋ยว
อืม
เพลงไทยเนาคืออย่าง
เป็นคือบ่ฮู้จัก
ลองวางเดี๋ยวเขาคือบ่เคยได้ยินว่ะ
มา
กูก็บ่เคย
แต่ว่าพอบอกว่าครูเตยนะสิรู้จักเพลงไข่เนา
ลองเบิ่ง
โอ้เพลงใครเนา
แต่บ่รู้จักเพลงกันเพลงดังบ้านเฮานี่เขาเจ้า
ลองว่าจังได
ลืมละ
รู้จักเพลงไข่เนา
ฉันขึ้นในหนึ่งจึง
คือน้อยหนึ่งจือพี่ก็เคยใช้อ่ะทุกคนเคยใช้ทุกคนเคยใช้สวัสดี 2,600 คนค่ะ
สวัสดีครับ
เย
ดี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 อร่อยกะลิไม่เจ๊นะ
้
หัวจักทำมาหากินซอยกันอยู่มาเฮา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันเพลอีกนะ
เดี๋ยวมันเพอีก
เพอีก
เห็นไหมล่ะวันนี้คนดีดขึ้นดีอยู่
มือนี่คนดีดขึ้นอยู่อุ้ยหัวใจสิวาย
แชร์รัวๆเว้ยแชร์เยอะๆแชร์หลายๆแชร์หลายๆ
แซ่เยอะๆนะคะแซ่เยอะ
ให้โลกว่า
ใครเป็น
แช่หลายๆ
ๆ
โซซู
แช่
พี่
ใครอยากเป็นในบ้านก็แชร์หลายๆโช
แบรนด์ของเราออกเสียงว่าโซชูหรือว่าโซซู
โซชูค่ะโซชู
ชูโชชู
ให้อโลว่าวซื้อแบรนด์นี่
นี่ ต้องสไตล์ที่ว่าคือ
เธอเหลืออยู่ 400 อันเหลืออยู่ประมาณ
เพิ่นถ้า
ต้องสไตล์ที่ว่าคือ
เป็น ภาษาลาว
740 เซตหนึ่งเด้
โชชู
เอาบอก
เหลืออยู่ประมาณ470เซตนะคะตะกร้าที่1ได้อีหยังเนี่ยบอกข้าเจ้าเนี่ยตะกร้าที่1น่ะมะ
ตะกร้าที่
มาที่บอกเลยเด้อ
อ่ะ
บอกเลยเหรอ
แม่
บอกเลยบอกเลยตะกร้าที่หนึ่งบอกเลยเพราะว่า
ทุกคนครีมทาผิวเรารู้จักดีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปบรรยายสรรพคุณเยอะเพราะเขาอยู่มา10 ปีแล้วเนสกาแฟเป็นพรีเซนเตอร์แล้วไปดูผิวเนสกาแฟได้เลยนะคะทุกคนว่าเป็นผิวแบบใดแล้วทุกคนแล้วตัวนี้ปรับสภาพผิวไปเรื่อยๆว่ามันว่าทาแล้วแบบว่าทาปุ๊บประมาณอาทิตย์หนึ่งเท่าสิการันตีว่าต้องเห็นผลต้องขาวเลยอย่างสิบอกอันนั้นมันสิกัดผิวเลยทุกคนตัวนี้ขยันทาทาไปเรื่อยๆนะคะขยันทาทาไปเรื่อยๆจะช่วยปรับสภาพผิวขึ้นไปเรื่อยๆเห็นบอกเขามีแบบว่าระดับเฉดสีให้เขาวัดพร้อมเลยทุกคนมีระดับเฉดสีให้เขาวัดบอกเลยว่าตัวนี้นะคะบ่มีสารอันตรายคนแพ้ง่ายกับใส่ได้มันบอพี่กอบ
มีจำกัด
แมนค่ะคนแพ้ง่ายกับใส่ได้ค่ะปักหมุดให้แล้ว
คนแพ้ง่ายใช้ได้อ่ะปักหมุดให้แล้ว
ปักหมุดให้แล้ว
สำหรับตะกร้านี้บอกเลยว่าโคตรคุ้ม
นี่ ซื้อ เอาบอกราคาก่อน
อ่ะ ตอนแรกราคาเท่าไหร่เพิ่นมื้อนี้เขาถามพี่กอบมาแล้ว
ตอนแรก
ทั้งเซตเนี้ยปกติ
ก็
2,000
เนี่ย
โลกับย่ามาพี่ก๊อฟจัดให้เลย490ทั้งเซต
ปกตินี่กล้องหนึ่งนี่390
เออ จะ
สองกล้องนี่ก็700กว่าแล้ว
แมนแล้วก็ตัวนี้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 อีกทุกคนประมาณ 2,000 กว่าบาท
2,000
ประมาณ 2,000 กว่าบาทมื้อนี้แบบว่าคุ้มแบบคุ้มบ่ไหวอะโซชูเขาแบบว่าเปหนักมากเลยอะ
แต่มื้อนี้ ซื้อสองในราคา400
490
490 490
490ลดแล้วเสีย
ซื้อ2 แถม2
ตอนนี้เหลือแค่730เซต
บัดที่นี่ทุกคนฟังเด้อมาเฮาบ่ได้ได้แค่2แถม2เดนในตะกร้าบอกว่า2แถม2มันบ่
แม่นตะกร้าบอก 2แถม 2
เฮาบ่ได้ได้แค่4อย่างเด้อทุกคนเฮาได้ครีมอันนี้เขาเอิ้นว่าเจลเร่งขาวเนาะเจลอันนี้เนาะพี่กอฟเขาเอิ้นว่าเจลหยังก่อ
แมนเจลเร่งขาวใส
หัวเชื้อ ทาผิวใช่ไหม
เป็นหัวเชื้อนะคะทุกคนเราได้เพิ่มไปอีก3หลอดแล้วก็สบู่ล้างหน้าถูตัวได้พร้อมถูตัวได้พร้อมมันบอพี่กอฟ
แมนค่ะ
ถูตัวพร้อมถูหน้าก็ได้นะคะทุกคนสบู่ล้างหน้าอีก3ก้อน
และที่สำคัญ
แล้วก็ที่สำคัญ
นี่
ได้สครับไปอีก1กระปุก
สครับตัวนี้ขอโทษทีนะคะอาจขออนุญาตเปิดตัวพรีเซนเตอร์ได้ไหม
ได้ค่ะ
สครับตัวนี้นะคะก็คือให้ย่ากับโลดนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะก็คือว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วน้องทดสอบสูตรแล้วเป็นยังไงบ้างเอาบอกท่านผู้ชมหน่อย
อ่ะก็เนื้อสครับนะคะทุกคนคือจะเป็นเม็ดเกลือที่ละเอียดไม่บาดผิวค่ะแล้วก็กลิ่นคือหอมมาก
โลอ่านนี่ก็ได้อะ
ช่วยขัดผิวขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ
โซชูไทยแลนด์โลอ่านให้แน่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟให้
เราจะรู้สึกว่าผิวแบบลื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
สครับสูตรดีมาก แบบตะโกนโดนใจครับบอก
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะวันนี้คุ้มไม่ไหว
แม่
เหลือ720เซตค่ะ
ทุกคนนี่ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟมากพี่ก๊อฟคือเมตตาเราสองคนมากคือ
ได้ทั้งเซตเลยนะ
ใช่
ซื้อ
คือแบบให้ FC เราบอกว่า
อีก
FC เราอ่ะแบบ F ของทุกไลฟ์เลยแล้ว FC เราน่ารักมากวันนี้ก็เลยให้ในราคา 490 ได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ1 2 3 4 5ได้ทั้งหมด9ชิ้นทุกคน
9ชิ้น ซื้อเซตเดียวได้9อีก9อย่าง
ได้ 9 ชิ้น490
ทั้งหมดนี้
บาทใส่จนว่า
นี่
คันรวม
ตาปูตาปู
สบู่ได้ 3ก้อนเลยนะเซตเนี้ย
สบู่สาม
โลชั่นได้
แล้วได้สอง
2 เจลได้ 5 สบู่โดได้3สครับเกลือ
เจลได้ห้าอันนี้ นะครับหนึ่ง
ที่น้องย่ากับโลเป็นพรี
ค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์
เซนเตอร์พี่ก็แถมฟรีให้อีก1 อ้าว
แถมฟรีทุกคนเอาไปทดลองใช้ก่อนที่เราจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์แล้วเราจะขายเป็นกระปุกกระปุกละ
390ค่ะ
390เลยทุกคนเนี่ยถ้าเปิดตัวพรีเซนเตอร์ออกมาปุ๊บเขาจะขาย390 แต่ว่ามื้อนี้ให้ฟรีวันนี้ให้ฟรีให้ทุกคนไปลองใช้ก่อนนะคะคือวันนี้คุ้มจริงๆเพราะฉะนั้น
390 แถมฟรี
ตะกร้าที่1ตะกร้าที่1
กดเลยค่ะตะกร้าที่ปักหมุดนะคะ
งานที่ปักหมุดนะครับ
490 บาทใช้ให้ขาวใสกันไปเลยจ้ะ
ได้หลายบ่เนี่ย เบิ่งนี่
ย่าสวัสดีโซชูไทยแลนด์เนี่ยเพราะว่าพี่ก๊อฟอยู่โซชูไทยแลนด์พอ
สวัสดีโซชูไทยแลนด์นะคะ
สวัสดีครับโซชูไทยแลนด์ครับ
ตะกร้าที่ 1 นะคะได้ตามนี้ทั้งหมดเลยย่า
สวัสดีนะคะ
งานที่หนึ่งนะครับ
อธิบายนิดนึงค่ะ
ตะกร้าที่1นะคะได้ตามนี้เลยนะคะใครที่เคยได้ในราคาที่แบบยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนจะได้ในราคา490ได้ทั้งหมด9ชิ้น
นี่
อะไรบ้าง
ได้ทั้งหมด9ชิ้นโซชู2นะคะโลชั่น2 แล้วก็เจล 5
โลชั่น เจลห้าเจลห้าเหลือสบู่สามเหลือสครับแถมอีกหนึ่ง
โอ้ยผู้เบาข่อยพี่น้อง ผู้เบาข่อย
สั่งแล้วครับ
11คุณเด้
สั่งแล้วค่ะ
ฮะ 11ชิ้นคุณเด้น่ะ 11ชิ้นบอก
แม้รวมทั้งหมด 11รวมทั้งหมด11
เอา
11 ชิ้น
เขาคืออ่านว่าเป็น9ชิ้นทุกคนนับเบิ้งดีๆแม่
เอา ตัวแถมนี่ตัวแถม
ตัวแถม9 ชิ้นอ๋อ
9
ตัวแถม9 ชิ้นรวมทั้งหมด490ได้11ชิ้นวะ
ตัวแถม 9 แม่นได้11 ชิ้น
แมน ทั้งหมดนี้เลยลูกค้ากดให้ทันมันมีแค่ 700
11 ชิ้นนะ 790
มี
ตะกร้า
700ตะกร้าทุกคนกดทันกับทันบ่ทันเพิ่นกับบ่ขายเพิ่นบอกว่าบ่ให้ขายซาซาอย่าอย่างมื้อนี้เพราะว่าเพิ่น
แม่น มดแล้วก็มด
แม่เพิ่นจัดเซตมาให้เฮาอีหลี
เราอะ เฉพาะวันนี้
ใช่
ได้ทั้งหมด11ชิ้นค่ะสำหรับโซชูไทยแลนด์นะคะได้ทั้งหมดนี้แหละที่โชว์ทั้งหมดเลยค่ะ
ได้บอกลายเลย
พี่ก๊อฟจะบอกว่ามันเหลืออยู่ประมาณ 600กว่าชิ้นเอา
คุ้มบอถาม คุ้มบอ
อุ้ยลดลงเร็วมากตอนนี้เหลือประมาณ690ค่ะ
อู้บางคนได้คูปอง TikTok ด้วย
บางคนเหลือแค่
เหลือ400 400 ก็มี
450กว่าบาท400เหลือ400กว่าบาทก็มีอุ้ย
ดี
ตะกร้าที่1ค่ะได้ทั้งหมดนี้โซชูไทยแลนด์นะคะลูกค้าโซชูไทยแลนด์กดทั้งหมดนี้ได้เลยค่ะ
มัน มีจำนวนจำกัดเด้อ ต้องซื้อได้มื้อนี้นะ
เออย้ำว่ามีจำนวนจำกัดนะคือเขา
750เองนะ
ลดเกินเหตุอะลดเกินเหตุคือพี่ก๊อฟแบบ
มือเดียว
วันเดียว
พี่ก๊อฟ
ไม่คือไอ้ตัวเนี้ยคือก๊อฟให้เพราะว่า ยาย่ากับโลเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยให้
ใช่ ทุกคนไล่นี่ไล่เดียว
ไลท์เดียวค่ะมีแค่นี้แล้วของขาดยาวค่ะแม่ตบมือให้หนูหน่อยค่ะไลท์เดียว
ไล่นี่ไล่เดียว ไล่เดียวได้ทุกคนสครับคือแบบสครับ
นะ
ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยนะ
ไลท์เดียวใช่ตะกร้าที่1ได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะทั้งยาย่าทั้ง น้องธัญญาทั้งโซชูไทยแลนด์ได้แบบเดียวกันหมดเลย
ใช่
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
คุณบอลลูนเขาก็จอบซื้ออยู่นะเนี่ย
สั่งแล้วค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะเหลือแค่600ตะกร้าค่ะโอ้ย
ได้ตั้ง 11 ชิ้นนะ
ไปแล้วไป
เธอ
ว
ลงมันเหลือแค่600ตะกร้าค่ะ600ตะกร้าสุดท้ายโอ๊ยตื่นเต้น
ทุกคนค่ะคือมันแบบ happy มากเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเปิดตัวพรีเซนเตอร์ออกมานะคะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ออกมาเขาจะขาย390แต่วันนี้เขาให้ฟรี
โอ๊ยเธออย่าไปบอกเขาสิ
อ้าวก็จริงๆวันนี้ถ้าใครกดทันคือทันวันนี้เขาให้ฟรี
หาไหม หา
เอ้ามันปวดหัวอีหลีพี่กอบเป็นยังพี่กอบมาทุไซเหมือนที่หนูว่ามันบอกพี่กอบมาให้ราคาจังเสีย
เอากับพี่ก๊อฟแอบมักมาโดนแหละพี่ก๊อฟบอกเลยเด้อแต่เขาดังอยู่เมืองเล่าขนาดนี้เนี่ยคนเห็นว่าเป็นกระจอกนะจ๊ะเธอไปได้เพชรเม็ดงามมานะโลวันไหนถ้าเกิดย่าทอดทิ้งอะไรก็อย่าลืมเจ้าของแบรนด์โซชูในอ้อมอกอ้อมใจนะ คือเกานั่นแหละระวังเข้าจะไหนก็คือเกา
อะในระหว่างนี้ทุกคนขาบางคนยังไม่รู้ไปบางคนแบบจะตัดสินใจซื้อดีไหมหนูจะเล่าอะไรให้ฟังก็คือเมื่อประมาณตอนนั้นหนูถ่าย MV กอดครั้งสุดท้ายทุกคนนับไปเลยว่าจักปีประมาณ5 ปีหลัง
ย่าใช้มาแล้ว5 ปีค่ะจากสีผิวเข้มคือเป็ดตัวนี้ขาวขึ้นแห้ง
ใช่ แมน ประมาณ5 ปีหลังหนูมี before after พอมันอยู่ในโทรศัพท์อยากให้เบิ่งแฮงคือหนูอะถ่าย MV เพลงกอดครั้งสุดท้ายแล้วตอนนั้นน่ะหนูวิ่งอาบแดดทั้งวันเลยพี่ก๊อฟแบบว่าผิวหนูอะจนเป็นสองสีแบบเนี้ยเป็นสองสีแบบเป็นรอยเสื้อแล้วแบบเราถ่ายไว้เลยเสร็จปุ๊บมีตัวแทนของโซชูนะคะทักหนูมาเป็น
จ้ะ จ้ะ
FC
มีปลายทางไหมเขาถาม
มีค่ะปลายทางมีค่ะพิเศษแน่นอนกดเลยทีนี้พอมีตัวแทนนะคะของโซชูทักมาบอกว่าน้องย่าลองเอาโลชั่นตัวนี้ไปทาไหมหนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่หนูเห็นมันกำลังดังอยู่ตอนนั้น
นะตัวนะ
อุ้ยโซชูไทยแลนด์ก็หนักนะจ๊ะโซชูไทยแลนด์คนดู500คนมันไม่แพ้กันนะจ๊ะโอ้
เป็น ปังไม่ไหว
ยโซชูไทยอโลบอกให้นะค่ะว่าโซชูไทยแลนด์นั่นอันใดอีหยังเน่ค่ะบอกเขาไปค่ะบอกเขาไป
ครับ ชูชูไทยแลนด์ครับ เนี่ย ซื้อเซตนี้นะซื้อสองขวด
ค่ะ
สองขวดแถมอีก
กล้องคุณเด้อกล้องคุณเด้อ
โอ้ยหอมหอมหอม
แถมอีก 9นะครับนี่เป็นเนี่ย
โอ้ ย พี่น้อง
ตัวนี้ได้5
เป็นเจลตัวนี้ทุกคนก็หูจักถ้าผู้ใดเคยใส่กับสีหู
เจ ลทาผิว
ย่าเหลือ 550เซตค่ะ
ได้ 5แล้วก็ สบู่
ฮะ
500แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ลงเฉยๆคนซื้ออีก50 มันยังไม่ลงเหลือ550เซตค่ะ
หัว สบู่ อีก3แล้วก็นี่
โอ้ยคือมวลเดือดสูงมือเนี่ย
ก็ไม่รู้นะ
แตกแตนมากแตกแตนมากแตกแตนมาก
ตัวนี้เป็น อันนี้ตัวโลเป็นพรีเซนเตอร์เองแถมไม่พร้อม
เออ
ถึงแหง
ไล่เดียวไล่
ป้า
ไล่เดียวเด้
ไอ้เดียว
มีคนจัดสี่เซตเบาๆด้วยเธอ
แต่ตอนขึ้นเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
ทุกคนตุนได้ตุนตุนได้ตุนใครเป็นแฟนคลับเป็นแฟนพันธ์แท้ของโซชูอยู่แล้วตุนได้ตุน
มันคุ้มอะ
โยล่ารับซัมเมอร์แม่
มันคุ้ม หูว่าทุกคนมาคุ้ม
กัน
อ่ะวันนี้4 เดือน 4ไงพี่
3,000 คนเย้ 3,000 คนแล้ว เจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์พี่น้องโอ๊ยไข่พูดแพ้เกิดมามันไม่เคย3,000 คนนะเธอ โอ๊ย
4.4 ไงวันที่4 เดือน 4วันนี้
4.4เหรอ
บวกกับพี่ก๊อฟเจอผู้ชายหนูก็เลยแบบมาทำอะไรก็ไม่รู้อะหนูบอกว่า
ป้า เห็นผิวอโลแล้วบอกอโลเธอต้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้พี่เลยนะอโลใส่อันตัวนี้แม่พี่น้อง
เอาโลผู้เดียวเนาะสัตว์เนาะ
บออย่าน้ำตัวน้อน้องสาวพี่ก๊อฟว่าเกิดจังใดลูกค้า น้องใช้ตัวนี้นะคะแล้วบอกว่าดีมากแล้วน้องบอกว่าแบบอยากเป็นพรีเซนเตอร์เลยถูกแบบมันใส่ดีแห้งนะคะหนูก็เลยว่าเออขันใส่ดีนะคะให้มาเป็นพรีเซนเตอร์เลย
ใช่ ทุกคนดูตัวนี้อันนี้คือของแถมแต่ว่าอย่าลืมนะทุกคนถ้าไม่ได้แล้วนะวันนี้คือไม่ได้เปิดให้เขาแน่
เธอถ้าซื้อเพียวๆถ้าซื้อเดี่ยวๆชิ้นละ150พี่จัดให้โปรโมชั่นเธอ
เอามือนี้อีกแล้วสิ
จ้า
เฉพาะมือนี้เด้
เฉพาะมือนี้ไม่มันไม่มีของแล้วค่ะของที่เธอไลฟ์สดในวันนี้ก็คือขาดสต็อกอีก1สัปดาห์ของถึงจะเข้าค่ะ
อ๋ออีกด้วย
เกลี้ยงเลยเหลือแค่ 700 เซต
อันนี้มีในตะกร้าบ่นี่มีในตะกร้าบ่
มีค่ะมีเดี๋ยว
ปักตะกร้าแล้วทุกคนตัวนี้ถ้าสิเอาตัวเดียว 150 บาทแต่ว่าถ้าเปิดตัวพรีเซนเตอร์ออกมาแล้วเขาสิให้
อันเดียว 150
พรีเซนเตอร์แมนไผ่ค่ะพรีเซนเตอร์แมนไผ่
ในราคา 390
เรียนเตอร์วะนี่คนจับอยู่นี่
พรีเซนเตอร์กับน้องย่ากับอาโลนี่ล่ะค่ะพรีเซนเตอร์ว่าแมนไผ่อื่นไก่หรอกค่ะ
โลเอง กับธัญญา
ใช่จากราคา390วันนี้พี่ก๊อฟใจดีเหลือ150ให้เลยในราคาต้นทุนเก๋
เหลือ 150
โซชูไทยแลนด์
ถ้าเป็นค่อยเอาตัวนี้นะ
ๆเฮ้ยแต่ว่าให้กี่ตะกร้าให้กี่ตะกร้าให้ 200
ตัวนี้นะ
ให้ 200
ถ้าตัวนี้ได้แค่
ตะกร้า
ตะกร้า
200 ตะกร้านะ
ตัวนี้ให้แค่200นะคะคืออย่างที่บอกทุกคนคือมันก็ขายซาซะไม่ได้พี่ก๊อฟบอกเพราะว่าคือแบบเขาก็ตัดราคาต้นทุนให้เลย
ได้แค่ 200ตะกร้า
เธอตอน
เขาบอก
น้ำหนัก 450
นี้มันเหลืออยู่ประมาณ500ตะกร้าแล้วเพราะว่าอันเนี้ยไอ59เนี่ยเอามันมาคิดไม่ได้เหลือ500ตะกร้า ตะกร้าที่1แค่ 500 ตะกร้าสุดท้ายค่ะ 500 ตะกร้าสุดท้าย
500 ตะกร้า ตะกร้าที่1 500 ตะกร้า นี่อธิบายไหม
500ตะกร้าสุดท้าย พรีเซนเตอร์วันไหนคะก็หาวันถ่ายก็ได้เลยเนาะพี่ก๊อฟเนาะ
นี่
ขอคิวย่าอย่างเดียวค่ะตอนนี้
ซื้อตัวที่ปักหมุดนะตัวนี้ได้2แล้วก็แถมอีก 9
อันพี่บอลลุ่นจะมาแบ่งส่วนแบ่งข่อยเด้อข่อยสิแลนปักมุนให้เจ้าเอง
แถมอีก 9รู้ไหมปกติตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่ปกติตัวหนึ่งราคา390นะ
นี่ พี่ ได้เหรอเอา ปักเอ้ยกระเซ็นบ่บอกฉันเนาะ
แต่วันนี้ เราซื้อ 2ได้
ลูกปักอยู่ตอนแรก
490แล้วก็แถมอีก9ตัว แถมอีก9ตัวตัวนี้
เออ
สบู่3เจลทาผิวอีก 5แล้วก็สครับไปอีก
ครับ ครับ
อันหนึ่ง
ทุกคนแฟนคลับโซชูห้ามพลาดเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะในราคา490 ได้ 11 อย่าง
เฉพาะวันนี้ 490 นะ ถูกไหมถูกไหม ถูกไหม
11อย่างใส่บุตรโอเดใส่ได้เป็นเดือน2เดือนเลยได้นี่พี่กอเบนอย่างนี้
คือถ้าเกิดว่าตกได้ 400กว่าบาทตกชิ้นละ38บาท
ได้จนเมื่อยมาแหละ
เฉพาะวันนี้วันเดียววันสุดท้ายด้วย
มันจะมีส่วนลดใน TikTok ให้อีกนะ
โอ้
ใช่
ล้างคนได้เห็นบดถึง400กับมีเด้พี่กอบ
แม่น
เอาเหรอ 300กว่าบาทใช่ไหมใช่
โอ้ ได้คูปองอีกเด้เป็นอย่างคือพากันเฮ็ดโพดโพดให้เอา11ชิ้น 490 กูก็บ่เคยพอ
คูปองได้ 300 340 บางคนได้ 340นะ
ใช่
ว้าบางคนได้340โคตรคุ้มเลยส่งฟรีอีก
พระเจ้าบอกว่าโลออนหน่อยจะสั่ง10 ชุด
อู้
แท้ว่ะ
อโลออนหน่อยโอ้
พี่แม่ครับ
ยพี่น้องมาข่อยสิกดสั่งเองมาแต่หาตาแม่ดอกมาข่อยสิกดเองมามันไม่ทั้งใดข่อยสิใจเดี๋ยวนี้
ผมบอกเลยนะ ว่ามันคุ้มมาก ตั้งแต่ไรมาไม่เคยได้แบบว่า แถมเขาแถมเยอะขนาดนี้มาก่อน จริงๆแถมเยอะมาก
แถมเยอะมากเนาะ คือปกติ
ได้ถึงได้11ชิ้นนะแค่ราคา490เอง
ครับ
ไม่เยอะนะพี่ๆครับ เยอะจริงๆ แล้วก็ตัวนี้เราเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วย ปกติเขาขาย390แต่วันนี้ถ้าอยากได้กระปุกเดียว150ถ้าเป็นผมนะผมจะ
ใช่ 390
เติมเงินอีกนิดนึงได้ตัวนี้เลย
เติมเงินอีกนิดนึง
ต้อง
พี่น้องค่ะโอ๊ยหอมโหลดหอมโหลดกันบ่หอมไปกลมหอมเองเด้ เออยังไม่ต้องเคยไม่ต้องอายดอกเพราะสุดท้ายก็เลยไปหอมกันคือเก่าล่ะเนาะ
ใช่
ว่าเรามวนๆโดยซื้อนี่ซื้อรถมันคุ้มแฮง
คือทุกคนตัวเนี้ยบางคนแบบ
บาสคน3,000กว่าคนมาสะอ่อนแต่พี่น้อง
พี่ก๊อฟคือถ้าใครกดซื้อแค่ตัวเนี้ย150อ่ะ อย่างที่อาโลบอกตื่มเงินอีกนิดนึงคือได้ 11 ชิ้นทำไมไม่ตื่มเงินอีกนิดนึงเนาะแล้วเอาไป
แม่
ใช่
ใช้
ได้11 ซิน
ว่าเอาไปใช้มันครบเซตไปเลยอ่ะทุกคน
มันได้11อย่าง
โอ้ยหนูก็เลยสิเป็นโซโซไปเบิร์ดน้ำอาโลแล้วล่ะ
โชชูต้องบอกแบรนด์โชชู
โซชู แบรนด์โซชูนะคะคือ
ได้11 ชิ้นนะแบรนด์โชชู
ใช่ เป็นแบรนด์ที่แบบ โอ้ยเขาดังมา 10 ปีแล้วว่า
แบรนด์ที่มีมานานแล้วดังมา 10 ปีแล้ว
โอ้ใครก็รู้จักป้าพอใครได้จับโซชูตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นดีใจมากเลย อุ้ยฉันได้รีวิวโซชูอะไรอย่างนี้ตอนนั้นน่ะนะเออตอนนี้ก็เช่นกันดีใจมากๆ
วันนี้
วันนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์เขาเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เชื่อว่าหนูกับพี่ก๊อฟคุยกันทางแบบ
เนี่ย
Facebook ตลอดเลยแต่ไม่เคยเจอกันวันนี้เจอกันครั้งแรกแล้วเหมือนรู้จักกันมาเป็นชาติ
ใช่
11 ชิ้นตะกร้าไหนตะกร้าปักหมุดครับตะกร้าปักหมุดตะกร้า 490 ตะกร้าที่ว่า 2 แถม2อ่ะ
ก็ไม่ ย่ารู้จักกับพี่มา4 ปีแล้วเนาะใช่ 4 ปีแล้ว
ตะกร้าแรกตะกร้าหนึ่ง
ตะกร้าแรกตะกร้าหนึ่ง
โซชูไทยแลนด์ให้หน่อยค่ะ
3,500
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
โซชูไทยแลนด์ครับ
โซชูไทยแลนด์ให้หน่อยมีอะไรบ้าง
โซชูไทยแลนด์ครับ
รับ โซชูไทยแลนด์ค่ะ
โซ
นี่นะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆของโซชูอยู่แล้วนะคะ ที่ใช้ตลอดคือถ้าใครใช้ตลอดตุนเซตนี้ไปเลยนะคะทุกคนในราคาที่แบบคุ้มค่ามากๆ 490 ในวันนี้นะคะ เซตใหญ่เราได้ทั้งครีมทาผิวโลชั่นโซชูของเรานะคะ 2 ขวดแล้วก็เจลอีก 5 หลอดแล้วก็สบู่
450 ชิ้น
อีก
450 ชิ้นละ
ใช่
แล้วก็สบู่อีก 3 ก้อนแล้วก็สครับ
เหลือแค่ 450 ชิ้นนะ
จาก 390 นะทุกคนวันนี้ให้ฟรีไปเลย แล้วก็วันนี้พี่ก๊อฟเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะทุกคนสครับนะ
ปกติราคาเท่าไหร่
ทั้งเซ็ตอ๋อตัวนี้90 บาทครับ
ฝากด้วยนะคะ เอาไปลองใช้ก่อนแล้วก็วันนี้คุ้มมากๆเลยเพราะว่าเปิดตัวพรีเซนเตอร์มาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ
สามอันสามอันยังสามอันนี้ 210ละ
ใช่วันนี้คือพี่ก๊อฟถือโอกาสในการที่เปิดตัวเราโดยการที่เอาสินค้าที่เราเป็นพรีเซนเตอร์มาแถมให้กับทุกคนนะคะ เอามาแถมให้กับทุกคนหรือถ้าใครที่ไม่พร้อมที่ว่าจะซื้อเซตใหญ่อยากได้แค่สครับไปลองใช้นะคะ วันนี้ในราคาพิเศษแค่150 บาทเท่านั้นแต่ว่าเติมเงินอีกนิดนึงใช่ไหมคะ
แม่น 150 บาท เพิ่มเงิน
อุ้ย
คนไทยก็เรียกเพิ่มเงิน
ตะกร้าไหนคะโซชูไทยแลนด์ถาม
เพิ่มเงินอีกนิดนึง
ตะกร้าแรกตะกร้าที่ปักหมุดนะครับ
ว่าตะกร้าไหน
ตะกร้าที่ปักหมุดค่ะ
ตัวที่ราคา 490ตัวที่มัน
490 ค่ะ 490 ได้ 11 อย่างเลย 11 ชิ้น